สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้ง แคชบาร์ Huk Rider ให้กับ Adv160 คันนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของชุดติดตั้งกันครับไป ชุดติดตั้งก็จะมีดังนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตใต้โคมไฟหน้า 2 ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นน็อต taper 6 ตัว จุกยาง 4 นะครับ จะมีน็อต ข้างละ 2 อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะมีบูช taper สำหรับใส่ตัวหน้าสุดเลยครับด้านบนนะครับ ส่วนบูช 4 ตัวนี้ จะมีขนาดเท่ากัน 3 อันนะฮะ 1 2 3 นี่เท่ากัน ตัวนี้จะเตี้ยกว่าเพื่อนนะครับ ตัวนี้จะใส่ด้านหลังของ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวนี้จะใส่ด้านหน้าของฝั่งซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือเท่ากันหมดนะฮะ 2 อันนี้เท่ากัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันนะฮะ เรามาติดตั้งกันเลยครับ เดี๋ยวจะให้ช่างโน่ Huk Rider นะครับ เป็นคนสาธิตการติดตั้งนะครับนะครับ ขั้นแรกเลยครับ ให้เพื่อนๆลอกแผ่นพื้นแผ่นยางนะครับ แผ่นยางออกแล้วก็คลายน็อต 1 2 3 นะครับ ข้างละ 3 ตัวออกนะครับ จากนั้นก็นำบูชที่ให้มาพร้อมกับชุดติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นบูช หัว taper นะครับ
I try to tell
อย่างนี้นะ
to find someone
วางไว้ด้านหน้านะครับ ปรับระยะให้มันได้ ขนานกับพื้น
Pull back the curtain,
ส่วนที่2ก็คือ ตัวนี้ครับมันจะมี
see for yourself.
สั้นกับยาวนะครับ ใส่ตัวยาวก่อนนะครับ
We've had our fun, baby,
ใส่ตัวยาวไว้ตรงกลางนะครับ
but where do we go from here?
ตัวสั้นสุดนะครับ ใส่ไว้ด้านหลังครับ เสร็จแล้วก็นำแคทบาร์มาวางได้ เลย
When this is over, will you disappear?
ก็ขันน็อตไว้นะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ ลุ่มหลวมเลย มันให้ตัวได้นะฮะ
Is it a crime to wanna know? Prisoner
3 ตัวเลยนะครับ
give me the key and let me go. Let me go.
โอเคครับ เสร็จแล้วไปทำอีกข้างครับ ทำเหมือนกันเลยครับ ก็บูทเทเปอร์ครับใส่ตัวหน้านะครับ เอาด้านที่มันเอียงนะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ ด้านที่มัน ตรงนี้อยู่ด้านในนะครับ วางก็ปรับให้มันได้ระยะให้มันขนานกับพื้นที่สุดนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวยาว2ตัวครับ ใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ วางแคทบาร์ล่างลงไปเลยครับ
What you want, and I can't pretend. Breaking the laws of love.
ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ
Crime to wanna know. Prisoner of your heart. Give me the key and let me go. Won't you let me go?
พอเสร็จแล้วเราคลายน็อตตรง2ตัวนี้ออกครับ เพื่อจะติดตั้งชุดหน้านะครับ โดยใช้ประแจ L เบอร์ 6 มิลนะครับ เป็นน็อต M8 นะครับ ทั้งสองข้างก็เหมือนกันเลยนะครับ
If we knew it was too late, too late.
ข้างนี้ก็เหมือนกันเลย
Now it's too late to walk away. Ooh, breaking the laws of love. Is it a crime to wanna know?
จากนั้นก็นำแคทบาร์ครับตัวหน้านะครับ
Now it's too
คือตัวนี้ครับมา
late
ทำการ
again.
ยึดเข้ากับ ตัวหู แล้วก็ด้านบนของแคทบาร์
Give me the key.
ใส่ตัวหลังก่อนนะครับ ตัวด้านบนสุดก่อนจะง่าย
Let me go.
ขันเข้าไปนิดเดียวครับ อย่าขันเยอะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ตรงหูด้านหน้านะครับ เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ใส่ด้านบนก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ตรงหูด้านหน้านะครับ พอเสร็จจากตรงนี้เราจะมา ใส่ชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดใต้โคมไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ สองข้างนะครับ ชุดติดตั้งก็จะเป็น
Find someone
น็อต M6 ครับ ตัว2ตัวนะครับ
Pull back The curtain, see for yourself. We've had our fun, baby, but where do we go from here?
ใส่ครับ
When this is over, will you disappear? Breaking the laws of love. Is it a crime to wanna know?
ก็เอาตัวเมียครับใส่ไว้ด้านบนนะครับ สังเกตตัวเมียนะครับ จะเป็นแหวนจักรนะครับ มันจะทำให้น็อตไม่คลายนะครับ จากนั้นก็น็อตร้อยน็อตเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็ยังไม่แน่นนะครับ พอเสร็จจากตำแหน่งนี้ครับ เราจะทำการล็อกด้านข้างให้แน่นแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้พอจังหวะเราล็อกเราก็ปรับช่วงนี้ให้มันขนานกันที่สุดนะครับ ให้มันตรงที่สุดนะครับ จะดูสวยนะครับ
It's been a ride, baby, but where does it end? I'm not what you want, and I can't pretend.
ต้องล็อกด้านนี้ให้ได้ก่อนนะครับ
Breaking the laws of love. Is it a crime to wanna know?
เสร็จแล้วก็อีกฝั่งเหมือนกันครับ ปรับตัวบนกับตัวล่างให้มันขนานกันที่สุดนะครับ ใช้มือดันช่วยนิดนึงนะฮะ
Why do we do this to ourselves? If we knew it was too late, too late to start. Now it's too late to walk away.
เรียบร้อยแล้วครับ พอสองจุดนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซ้ายกับขวาก็ล็อกด้านล่างในตัวหน้านะครับ
To wanna know. Prisoner of your heart. Now it's too late, too late to start again. Breaking the laws of love.
I've been trying to walk away for so long, baby. Prisoner of your heart. Give me the key and let me go. Let me go.
เสร็จแล้วก็อีกฝั่งครับเหมือนกันนะครับ ล็อกตัวหน้าก่อนเลยนะครับจะได้ เป็นตัวตั้งระยะตัวแรกนะครับ
I try to tell you to find someone else.
พอได้ตรงนี้แล้วก็ น็อตตัวสุดท้ายครับ2ตัวสุดท้ายครับใต้โคมไฟหน้าครับทำการ ล็อกแน่นเลยนะครับ
We better find, baby, but where do we go from here? When this is over, will you disappear? Breaking the laws of love. Is it a crime to wanna know? Prisoner of your heart, give me the key and let me go.
โอเคครับ
Let me
หลังจากนั้นเราก็ จุกปิดได้เลยครับปิดท่อได้เลยครับ
I want it simple, but you wanted more. I can't keep giving what you're asking me for.
สุดท้ายครับก็คือ ปิด แผ่นพื้นยางนะครับ
It's been a ride, baby,
ก็คือ
but where does it end?
มันจะมีติ่งตรงนี้นะฮะ ติ่งตรงนี้ที่ยื่นมาก็เอาคัตเตอร์อันนี้ผมปาดมาแล้วล่ะครับ
And I can't pretend.
แล้วล่ะครับเอาคัตเตอร์ตัดออกเลยนะครับ
Is it a crime to wanna
ถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ยตัวนี้มันจะไปดัน ตรงนี้ครับทำให้ตรงนี้มันนูนขึ้นนะครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องตัดตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับลองใส่เลยครับ เพื่อนๆอย่าลืมตัด ตรงนี้นะตุ่มยาง มันจะตรงกับรูน็อตพอดีเลย
Why do we do this to ourselves? If we knew it was too late, too late to start. Now it's too late
ฝั่งนี้ทำเหมือนกันนะครับ
Ooh, breaking the laws of love. Is it a crime to wanna know? Prisoner of your heart. Now it's too late, too late to start again. Breaking the laws of love. I've been trying to walk away for so long, baby.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการติดตั้ง แคชบาร์ Huk Rider ให้กับ Adv160 คันนี้นะครับ ติดตั้งได้อย่างง่ายๆนะครับใช้เครื่องมือไม่กี่ชิ้นก็สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองแล้ว เพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Huk Rider ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
I try to tell you to find some.